สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด ลุ้นประยุทธ์ ชิงจังหวะยุบสภา พลังประชารัฐล้างไพ่รัฐมนตรีคุมพื้นที่ฐานเสียง ข่าวสยองสองบรรทัดจากพรรคเก่าแก่ประชาธิปัตย์ทะลุประตูห้องประชุมคณะรัฐมนตรี เช้าตรู่ของวันที่ 20 เมษายน 2564 ถูกที่ถูกเวลา สบตาไม่ได้ เอื้อมมือไม่ถึง เป็นการประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ข้ามกระทรวงสู่ใจกลางทำเนียบรัฐบาล เมื่อจู่ๆโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ส่งข่าวจากทีมเฉลิมชัยศรีอ่อน เลขาธิการพรรคผ่านกลุ่มไลน์นักข่าวพรรค สั่งการลูกพรรคเตรียมตัวเตรียมพร้อมรับมืออุบัติเหตุทางการเมืองหรือยุบสภา คนในพรรคประชาธิปัตย์ประเมินสถานการณ์ทางการเมืองถึงขั้นว่าหากไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญอาจเกิดการรัฐประหาร จึงชิงเสนอวาระร้อนกดดันรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ให้แสดงความจริงใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญพร้อมข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้ ตกบ่ายรัฐบาลพรรคแกนนำรัฐบาลและพลเอกประยุทธ์เคลื่อนไหวไปในทิศทางข่าวเดียวกัน กับเกมเขย่าเก้าอี้ที่ตึกไทยคู่ฟ้าของพรรคประชาธิปัตย์จึงเป็นที่มาของมติครม.ล้างไพ่ 29 รัฐมนตรีให้รับผิดชอบพื้นที่จังหวัดตามแนวทางขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันจากเดิมเป็นไปตามจังหวัดที่เป็นพื้นที่สสเพื่อการสร้างฐานเสียง เปลี่ยนใหม่เป็นเกมเตะตัดขาในครม.เพราะรัฐมนตรีทุกคนได้รับผิดชอบฐานเสียง ของตัวเองยกเว้น สินิต เลิศไกร สสสุราษฎร์ธานีพรรคประชาธิปัตย์รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ป้ายแดงถูกเขี่ยข้ามภาค ไปรับผิดชอบภาคอีสานพื้นที่สีแดง ขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาประธานยุทธศาสตร์ภาคเหนือ พรรคพลังประชารัฐและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถูกโยกไปเจาะไข่แดงพรรคประชาธิปัตย์ กินแดน พรรคภูมิใจไทยได้แก่ 1 จังหวัดสงขลา 2 จังหวัดนครศรีธรรมราชและ 3 จังหวัดภูเก็ต ส่วนพื้นที่ของผู้กองธรรมนัส ได้เขียนพินัยกรรมมอบมรดกให้กับรัฐมนตรีบิ๊กอาย นฤมล ภิญโญสินวัฒน์เหรัญญิกของพรรคพลังประชารัฐและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานที่อยู่ก๊วนเดียวกันกับร้อยเอกธรรมนัสลงพื้นที่จังหวัดพะเยาจังหวัดเชียงรายและจังหวัดน่าน เป็นประจำสม่ำเสมอ นอกจากนี้มติครม.ในวันดังกล่าวยังได้เห็นชอบผ่านร่างพระราชบัญญัติพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 วงเงินกว่า 3.1 ล้านล้านบาท ตกเย็นวันดีเดือด พลเอกประยุทธ์ประชุมทีมเศรษฐกิจ ทีมสาธารณสุข เตรียมออกแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจเยียวยาโควิด -19 ระลอก 3 เพื่อประคองเศรษฐกิจพยุงสถานการณ์การเมือง ขณะนี้ตึกไทยคู่ฟ้า ศูนย์รวมอำนาจกลายเป็นตำบลกระสุนตก ทั้งจากฝ่ายค้าน ฝ่ายแค้น นักธุรกิจและขาประจำที่ออกมาถล่มเรื่องการบริหารจัดการวิกฤตโควิด ไร้ประสิทธิภาพ ทั้งเรื่องของจำนวนเตียงไม่เพียงพอ วัคซีนฉีดล่าช้า โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวของภาคเอกชน 40 บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ต้องลุกขึ้น ยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการระดมฉีดวัคซีนที่จะทยอยเข้ามาหลายล้านโดสตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป มิหนำซ้ำ ฝ่ายปกครองพลเรือนทหารตำรวจ ใส่เกียร์ว่างปล่อยปละละเลยไม่มี social distancing ในสถานบันเทิงผับบาร์ส่งผลให้เกิดคลัสเตอร์ชนชั้นสูง VVIP และการแพร่ระบาดไปทั่วประเทศทุกหย่อมหญ้าเดือดร้อนทั้งแผ่นดิน เชื่อมต่อจิ๊กซอว์เข้ากับเหตุการณ์ก่อนหน้า 2 วัน ปรากฏการณ์ เป็นข่าวสะเทือนวงการธุรกิจ เกิดการซื้อขายหุ้นบริษัทรายใหญ่ ท่ามกลาง ข่าวการเตรียมเงินท่อน้ำเลี้ยงตั้งแต่ต้นฤดูกาล ขณะเดียวกันนักการเมืองสนทนากันใต้ถุนรัฐสภา ว่าพลเอกประยุทธ์จะยุบสภา หลังสภาผ่านร่างพรบงบประมาณปี 2565 ตามปฏิทินที่กำหนดไว้กันยายน 2564 ถึงไตรมาสแรกของปีงบประมาณปี 65 ความคืบหน้าล่าสุด สิระเผย มีหลักฐานรัฐมนตรีชื่อดังเข้าผับดังคลัสเตอร์ทองหล่อ 4 วันติด เตรียมเชิญศักดิ์สยามชี้แจง นายสิระเจนจาคะ สส.กรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ ฐานะประธานคณะกรรมาธิการ หรือกมธ.การกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร กล่าวยืนยันถึงการเชิญนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ชี้แจงต่อกรณีการปกปิดไทม์ไลน์การติดเชื้อโควิด -19 หลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้ว โดยจะเชิญนายศักดิ์สยามและรัฐมนตรีที่ปรากฏตามข่าวอีกหนึ่งคน เข้าชี้แจง นอกจากนั้นจะเชิญเจ้าของสถานบันเทิงย่านทองหล่อที่ปัจจุบันกลายเป็นคลัสเตอร์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 เข้าชี้แจงด้วย อย่างไรก็ดีการตรวจสอบเรื่องดังกล่าวจะเป็นช่วงวันใดนั้น หลังจากที่สถานการณ์ระบาดของโควิด -19 คลี่คลาย ตนจะเสนอให้ที่ประชุมกมธ.พิจารณา
ประธานกมธ.การกฎหมายกล่าวอีกด้วยว่าสำหรับข้อมูลที่ใช้ตรวจสอบนั้นตนได้รับหลักฐานจากสส.พบว่ามีบุคคลต้องสงสัยระดับรัฐมนตรีไปที่สถานบันเทิงดังกล่าว 4 วันซ้อน โดยมีดาวประจำสถานบันเทิงชื่อน้องบับเบิ้ลดูแลไม่ใช่น้องฟ้าใสตามที่ปรากฏเป็นข่าวไปแล้ว น้องฟ้าใสเป็นเพียงตัวหลอกยืนยันว่า หากกรรมาธิการ ตรวจสอบแล้วพบความผิดจริงตนในฐานะประชาชนคนหนึ่งจะเอาผิดทางอาญาฐานปกปิดข้อมูล ให้ข้อมูลเท็จทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติและสังคมในวงกว้างทั้งยังผิดฐานจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง รวมถึงความเหมาะสมในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีการตรวจสอบครั้งนี้ผม ไม่สนใจว่าจะเป็นรัฐมนตรีจากพรรคการเมืองใดและไม่กังวลว่าจะกระทบกับความสัมพันธ์ในพรรคร่วมรัฐบาลนายศิระกล่าว ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์ทางการเมือง วิสัยทัศน์โทนี่ วูดซัมหรือทักษิณชินวัตรกับสถานะของประยุทธ์จันทร์โอชา ยิ่งบทบาทในทางความคิดของคุณโทนี่ วูดซัมหรือทักษิณชินวัตรที่ได้แพร่กระจายและได้รับความเชื่อถือมากเพียงใดสถานะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะยิ่งมีปัญหามากเพียงนั้น ถึงเวลาแล้วที่บรรดาคุณห้อยคุณโหน โดยรอบตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะต้องสำเนียกให้จงหนัก โดยเฉพาะจุดอ่อน เป็นอย่างยิ่งของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในขณะนี้คือจุดอ่อนจากประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ ต่อปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด ไม่เพียงแต่ จากรูปธรรมที่มีการแพร่ระบาดรอบที่ 1 เมื่อเดือนมีนาคม 2563 รอบที่ 2 เมื่อเดือนธันวาคม 2563 และรอบที่ 3 ในเดือนเมษายน 2564 หากแต่ยังอยู่ ที่เป็นรูปธรรมอันตามมาอย่างกระชั้นชิด คือความผิดพลาดจากการกำหนดนโยบายและรายละเอียด อันเกี่ยวกับการจัดหาและตระเตรียมในเรื่องของวัคซีน พลันที่กลุ่มแคร์ในคลับเฮาส์ เปิดประเด็นฟังคุณโทนี่ วูดซัมหรือคุณทักษิณหาทางออกในเรื่องของโควิดบรรดาสปุกนิกวีตะกุกตะกักเมื่อ 16 เมษายนก็พังครืนระเนระนาด เวลาเพียง 2 ชั่วโมงที่คุณโทนี่ วูดซัมออกมาพบแฟนนานุแฟนเมื่อ 20 นาฬิกาของคืนวันอังคารที่ 20 เมษายนมิได้เป็นการออกมาในฐานะนักธุรกิจข้ามชาติจากดูไบ ตรงกันข้ามคุณโทนี่ วูดซัมแสดงบทบาทในฐานะของนายกรัฐมนตรี ที่กำลังเผชิญวิกฤตโควิดอย่างสง่างาม ไม่เพียงแต่เน้นให้เห็นว่า ในภาวะวิกฤตเช่นนี้จำเป็นต้องจัดวาระจัดลำดับก่อนหลังว่าอยู่ตรงไหนและคืออะไร นั่นก็คือต้องจัดการในเรื่องของวัคซีนเพื่อสร้างความมั่นใจ เมื่อมีหลักประกันในเรื่องของวัคซีนแล้ว หลังจากนั้นก็เท่ากับเปิดทางให้กับธุรกิจการท่องเที่ยวซึ่งสร้างรายได้ให้กับประเทศมากกว่า10%แล้วตามมาด้วยการปลดปล่อย SME เพียงแย้มออกมาแค่นี้ผู้ร่วมอยู่ใน Clubhouse ก็เกิดภาพเปรียบเทียบตามมาโดยอัตโนมัติว่า กึ๋นใครมีมากกว่าใคร ไม่ว่ารัฐบาลก็ดี ไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ตาม ไม่ว่าพรรคพลังประชารัฐก็ดี หากรับฟังรายการของคุณโทนี่ วูดซัมพบประชาชนก็จะตระหนักได้อย่างชัดเจน เด่นชัด เด่นชัดในจุดเด่น เด่นชัดในวิสัยทัศน์ เด่นชัดในภาพลักษณ์ที่จะ จำหลัก อย่างหนักแน่น ลึกซึ้งในสังคมว่าจะดำเนินไปอย่างไร พรรคพลังประชารัฐ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเหนื่อยแน่นอน